หากวันนี้คุณอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของการขาย มันไม่ใช่แค่ยอดขายที่ต้องเป็นที่หนึ่ง แต่มันมีมากกว่านั้น คนที่จะสำเร็จในเรื่องอะไรก็ตาม ในสาขาอาชีพอะไรก็ตาม การที่เขาจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ เขาจะต้องเป็นหนึ่งผลงานเขาต้องยอดเยี่ยม สอง ความคิดเขาจะต้องยอดเยี่ยม สาม เขาทำมากกว่านักขายหลายๆคนทำ บางคนคิดว่าการที่จะสำเร็จในงานขายคือการขายยังไงก็ได้ที่จะทำให้ตัวเองมียอดขายเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นการไปโกหกหลอกลวงลูกค้าเพื่อที่จะให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าตัวเอง เพื่อที่จะให้ตัวเองมียอดโดยที่ไม่คิดถึงผลกระทบที่จะตามมาว่าการที่คุณจะเป็น top sales แบบนั้นมันจะยั่งยืนหรือไม่ในอนาคต การที่คุณไปโกหกใครสักคนแน่นอนว่าหนึ่งการโกหกมันจะกลายเป็นห้าสิบถึงร้อยได้ เพราะว่าแน่นอนสิ่งเลวร้ายสิ่งไม่ดีมันจะขยายตัวเร็วมากกว่าสิ่งดีๆ คนส่วนมากถึงไม่อยากจะทำเรื่องดีๆ ถึงไม่อยากจะเป็นนักขายที่ดี เพราะการที่จะเป็นนักขายที่ดี มันทำได้ยากและก็มันต้องใช้เวลาในการทำ ต้องสะสมความดีของตัวเอง หนึ่งร้อยความดีถึงจะเท่าหนึ่งความชั่วร้าย นักขายส่วนมากถึงไม่อยากจะทำ เพราะนั่นมันต้องใช้เวลา แต่ถ้าหากว่าวันนี้คุณทำได้ หากว่าวันนี้คุณสำเร็จในเรื่องนี้ มันจะทำให้คุณเป็นนักขายที่ทั้งเป็น top sales ทั้งเป็นนักขายที่ประสบความสำเร็จ และการเป็น top sales ของคุณมันจะเป็น top sales ที่ยั่งยืน สิ่งที่แพรกำลังจะบอกคือ การที่เราเป็นเราแบบนี้ ไม่ว่ายอดขายเราจะเท่าไหร่ แต่ถ้าหากว่าเราคิดดีทำดีอยู่กับลูกค้าของเราด้วยความดีที่เรามี เราจะอยู่ได้อย่างยั่งยืน และนั่นแหละที่แพรเรียกว่าความสำเร็จในงานขาย บางคนเป็น top sales แต่เป็นคนที่ไม่ตรงไปตรงมา เขาก็อยู่จุดนั้นได้ไม่นาน บางคนเป็น top sales แต่เขาไม่เป็นคนรักษาคำพูด เขาอยู่ตรงนั้น เขาก็อยู่ได้ไม่นาน เพราะฉะนั้นเราจะต้องพัฒนาไปหลายๆอย่างพร้อมๆกัน ทั้งยอดขายที่ยอดเยี่ยม ทั้งนิสัยที่ดีกับลูกค้า ทั้งการดูแลใส่ใจ และการรักษาคำพูดการตรงไปตรงมากับลูกค้า สิ่งนั้นจะทำให้คุณเป็น top sales ได้อย่างค้างฟ้า และนั่นแหละเขาเรียกว่าความสำเร็จอย่างแท้จริง การเป็น top sales ไม่จำเป็นต้องทำตามสูตรใคร เพราะสูตรที่คุณใช้นั่นใช่ที่สุดแล้ว